สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมผมชื่อไอซ์ค้าขายรถยนต์มือสองนะครับรถบ้านแท้ๆไม่เล่นแท็กซี่นะครับผมและก็ไม่เล่นรถประมูลนะครับรถทุกคันที่ขายที่ร้านขายเพียงแต่เงินสดไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์แต่อย่างใดหน้าร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองลูกค้าที่อยู่ไกลเรามีบริการส่งนะครับวันนี้อยากจะแนะนำรถดีๆราคาถูกๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผมลองเปลี่ยนความคิดดูนะครับถ้าจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองหรือมือหนึ่งนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้รถยนต์ดีกว่าไหมในเมื่อรถยนต์ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอึดถึกทนไม่จุกจิกค่าซ่อม maintenance ก็ไม่ต่างจากการค่าซ่อม maintenance มอเตอร์ไซค์เลยประหยัดน้ำมันกับรุ่นนี้นะครับผมคันนี้คือ HONDA CITY TYPEZ Z รูปโฉมทันสมัยคนยังนิยมใช้งานอยู่เป็นจำนวนมากอัตราการสิ้นเปลือง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดและก็ไม่จุกจิกอย่างที่คิดเป็นรถที่อึดถึกทนอะไหล่ไม่แพงคนยังนิยมใช้อยู่พัฒนาคุณภาพชีวิตลูกหลานคุณให้ดีขึ้นนะครับผมดีกว่าการนั่งมอเตอร์ไซค์แน่นอนแอร์เย็นฉ่ำๆกันแดดกันฝนนะครับผมไปกันได้หลายคนปลอดภัยจากการขับขี่รถบนถนนแน่นอนนะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อมีความไม่จมน้ำนะครับสำหรับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำสีทำให้ใหม่ทั้งคันพร้อมเก็บช่วงล่างให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับสวยงามเรียกได้ว่าเอาไปพร้อมใช้งานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมภาษียาวยันกันยาหกเจ็ดนะครับผม Honda City คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สภายในสะอาดสะอ้านถอดทุกชิ้นมาซักให้หมดแล้วจากผู้เชี่ยวชาญการรื้อรถนะครับคันนี้วิ่งมาแค่ สองแสนสองร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสายค้าขายนะครับผมก็สามารถเอาไปขนของค้าขายตลาดนัดได้ดีกว่าหิ้วขึ้นมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม ด้านหลัง ก็กว้างขวางนั่งสบายไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนอึดอัดนะครับผมกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับไร้ฝุ่นไร้ไคลนะครับผมอบโอโซนฆ่าเชื้อทุกอย่างให้ครบหมดแล้วเอาไปใช้งานรับรองไม่เป็นภูมิแพ้แน่นอนนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายคันนี้นะครับ ก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ประมาณยี่สิบสี่นิ้วได้สบายๆนะครับผมกว้างจริงๆนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมทั้งสองฟากไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับกล้าการันตี ยางอะไหล่มีมาให้นะครับไม่มีรอยจอดติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับหลุมอะไหล่สวยงามนะฮะสามารถพาเพื่อนพาช่างมาเช็คก็ได้นะครับถึงจะเป็นรถราคาแค่หลักหมื่นแต่เราก็ใส่ใจไม่ต่างจากรถหลักแสนเลยนะครับผมอยากจะให้ เอฟ ซี ได้เอารถดีไปใช้งานกันยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดคันนี้ล้อแม็กเป็นของรถน่าจะเป็นของ City รุ่นปีใหม่ๆนะครับผมไม่ใช่ล้อแม็กเดิมจากโรงงานล้อแม็กเดิมจากโรงงานจะเป็นขอบสิบสี่แต่นี่จะเป็นขอบสิบห้ามาพร้อมกับยางดอกหนาปีไม่ลึกยังใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผมสวยงามนะฮะลงตัวดี ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสปาให้หมดแล้วไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มคานเดิมจากโรงงานติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเพจเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะฮะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงกันหมดนะครับสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศไทยเป็นรถที่ถูกกฎหมายนะครับฝากเตือนไว้หน่อยอย่าไปซื้อรถหลุดจำนำมาเล่นนะครับมันไม่คุ้มหรอกครับผม เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในมี วิทยุของ Sony แถมมาให้ด้วยนะครับใส่ ยู เอส บี ได้แอร์เย็นฉ่ำลงแรงลมแรงปะทะตัวได้ดีเลยนะครับนี่นะฮะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างเงียบๆแอร์เย็นฉ่ำเอาไปพร้อมใช้งานแน่นอนเก็บรายละเอียดทุกจุดให้ครบหมดแล้วเรียกได้ว่ามาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยใครที่หารถยนต์มือสองนะครับที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองใช้งานนะครับแนะนำคันนี้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะฮะต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์อยากจะได้รถอยู่ต่างจังหวัดต้องมัดจำเท่านั้นถ้าไม่มัดจำรบกวนมาดูเองที่หน้าร้านไม่มีบริการนำรถไปให้ดูถึงบ้านมีแค่บริการส่งนะครับรถราคาร้อยกว่าล้านก็ยังต้องไปซื้อที่โชว์รูมต้องเข้าไปดูที่โชว์รูมนะครับถ้าคุณอยากดูดูผ่านคลิปดูผ่านรูปนะครับอยากเห็นตัวจริงมาดูที่หน้าร้านได้เลย หรือถ้าใจถึงมัดจำมามีบริการส่งถึงบ้านทุกอย่างรายงานตรงปกแน่นอนนะครับผม รถถ่ายจากสินค้าจริงไม่ได้ยืมพี่ข้างบ้านมารีวิวนะครับคันจริงที่ขายนะครับไม่ได้ยืมพี่ข้างบ้านมาสลับทะเบียนนะฮะรถจริงๆนะครับเนี่ยนะฮะ ปรึกษาคนในครอบครัวก่อนที่คิดจะซื้อปรึกษาคนในครอบครัวก่อนที่คิดจะมัดจำนะครับผมไม่อยากมาทะเลาะกันทีหลังนะครับถ้าเมียมีอำนาจตัดสินใจนะครับปรึกษาเมียให้เรียบร้อยหรือให้เมียยกหูหาผมได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับราคาเบาๆหกหมื่นกว่าบาทได้รถยนต์สภาพดีๆสวยๆไปใช้งานนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผมบอกเลยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไอยุทธคาร้านเล็กๆนะครับอยู่ย่านพุทธมณฑลสายสองถนนศาลาธรรมศพนะครับผมโทรเบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเอารถไปโพสต์รูปนะครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนมีเพจชัดเจนมี YouTube มี TikTok นะครับผมช่องทางการติดต่อเรามีครบนะครับผมลองดูนะฮะ ใช่ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าถ้าถูกใจโทรมาได้เลยครับผมขอบคุณครับ